จากคลิปที่แล้วที่คอมผมมีปัญหาพัดลมเสียงดังมาก พอถอดออกมาปัดฝุ่นเปลี่ยนซิลิโคนประกอบเข้าไปใหม่แล้วลองเปิดดู ปรากฏว่าไม่ติด คือผมช็อกมากนะ งานลูกค้าก็อยู่ในนั้น ก็เลยเอาคอมมาเปิดฝาเช็คอีกรอบนึง แล้วก็เจอว่าลืมต่อสายแพรไปจุดนึง แล้วพอต่อสายเข้าไปประกอบเข้าไปใหม่ก็ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมๆนะว่าจะเปิดได้ไหม สรุปเปิดได้นะครับ แต่ประเด็นคือพัดลมยังเสียงดังอยู่อะดิ ผมก็พยายามฟังนะแล้วก็เจอว่าเออมันเป็นพัดลมตัวนี้ ก็ถอดออกมาเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งปัดฝุ่นให้สะอาดมากขึ้น ลองดูว่ามันฝืดมันอะไรยังไงไหม แต่ก็ไม่เจอปัญหานะครับ แต่ก็รู้แล้วว่าเป็นที่พัดลมตัวนี้ มีสเปค มีรุ่นอะไรพร้อม ผมก็ทำการ search ช้อปปิ้งออนไลน์สั่งมาเลยครับ ส่วนอันเก่าก็ใส่กลับเข้าไปก่อนแล้วก็ลองเปิดเครื่องดู ปรากฏว่าเสียงยังดังอยู่นะ ดูสภาพคอมแต่งานก็ต้องทำนะครับ ก็ยังดีนะว่าพอใช้งานได้แค่เสียงดังไปนิดนึง ทนทนเอาหน่อย ใช้ใช้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวอะไรที่สั่งมาเรามาลุ้นกันว่าเปลี่ยนแล้วจะหายไหม